จากการหลอมรวมทุกพลังความคิดที่ได้ร่วมกันถักทอ ก่องาน พัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ ONET และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน National Test หรือ NT เปรียบเทียบปีการศึกษา 2557 กับปีการศึกษา 2558 มีผลดังนี้ 1. การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET 5 กลุ่มสาระหลัก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เพิ่มขึ้นร้อยละ 5.71 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เพิ่มขึ้นร้อยละ 5.93 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เพิ่มขึ้นร้อยละ 0.46 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ลดลงร้อยละ 0.81 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เพิ่มขึ้นร้อยละ 6.12 สรุปในภาพรวมคะแนนเฉลี่ย 5 กลุ่มสาระคิดเป็นร้อยละ 44.66 เพิ่มขึ้นร้อยละ 3.48 และทั้ง 5 กลุ่มสาระมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเพิ่มขึ้นร้อยละ 8.34 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.88 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ลดลงร้อยละ 0.92 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมลดลงร้อยละ 1.91 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.07 สรุปในภาพรวมคะแนนเฉลี่ย 5 กลุ่มคิดเป็นร้อยละ 35.07 เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.89 ปีการศึกษา 2558 มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้คะแนน 100% จำนวน 43 คน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 37 คน
การบวกเลขทศนิยมไม่ได้เรื่องยากเพราะ
และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ 6 คน
What is the day of today?
2. ประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ความสามารถด้านภาษามีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.06 ความสามารถด้านคิดคำนวณมีค่าเฉลี่ยลดลงร้อยละ 0.19 ความสามารถด้านเหตุผลมีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.37 สรุปภาพรวมทั้ง 3 ด้าน คะแนนเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ 46.43 เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.07